เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันสิบสี่ ที่สถานกงสุลใหญ่นครลอสแอนเจลิส กงสุลใหญ่เจษฎากตะเวทิน เป็นประธานในการประกอบพิธี
เพื่อ ส่วนรวม
มอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่ประเสริฐยิ่งดิเรกคุณาภรณ์
มาเป็นเวลาเป็นเวลา ยาวนาน แล้วก็ต้องเป็นการ
ประจำปี สองพันสิบสาม
ทำโดยที่
ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ไม่ได้หวัง
ได้โปรดเกล้าพระราชทานให้แก่บุคคล
ผลตอบแทนใดๆนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของการที่
ที่กระทำความดีความชอบ อันเป็นประโยชน์แก่ประเทศ
เคยดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายฆราวาสโรงเรียน
ศาสนาและประชาชน
พระพุทธศาสนาวันอาทิตย์
ในส่วนที่พำนักอาศัยอยู่ในต่างประเทศ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
โดยอาณาความรับผิดชอบของสถานกงสุลใหญ่นครลอสแอนเจลิสนั้น
และจนถึงปัจจุบันเป็นผู้ประสาน
มีบุคคลสามท่าน
ผล
ที่ได้รับการคัดเลือกให้ได้รับเกียรติอันทรงคุณค่านี้
ของการที่เราได้ ช่วยเหลือสังคมนะครับอย่างต่อเนื่องมานะครับ
จากสามองค์กรของชุมชน อันได้แก่
แล้วก็ที่สำคัญ
นางกิ่งกาญจน์ สมิตามร จากศูนย์วัฒนธรรมไทยแคลิฟอร์เนียภาคเหนือ ได้รับเหรียญทองดิเรกคุณาภรณ์ นายไพศาลพรหมน้อย บรรณาธิการหนังสือพิมพ์ The Asian Pacific โดยการเสนอชื่อของสมาคมศิษย์เก่าธรรมศาสตร์แห่งแคลิฟอร์เนีย ได้รับเหรียญเงินดิเรกคุณาภรณ์ และแพทย์หญิงสุวรรณีวิทยภูมิ โดยการเสนอชื่อจากสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแห่งแคลิฟอร์เนีย ได้รับเหรียญเงินดิเรกคุณาภรณ์ ทั้งนี้เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม ที่สถานีโทรทัศน์ NAT TV เมืองนอร์ทฮอลลีวูด ได้เชิญให้บุคคลทั้งสามท่านได้มาร่วมออกรายการโฟกัส พร้อมทั้งได้มีงานฉลองให้แก่ทั้งสามท่านที่ได้รับเกียรติสูงสุดในครั้งนี้ โดยมีผู้ที่เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีมากมาย พร้อมกันในค่ำนั้นได้มีเซอร์ไพรส์การเลี้ยงอำลารองกงสุลใหญ่มังกรประทุมแก้ว ที่ครบวาระในการทำงาน สี่ ปี ประจำสถานกงสุลใหญ่นครลอสแอนเจลิส และกำหนดเดินทางกลับไปประจำยังกระทรวงต่างประเทศ ในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันสิบสี่